สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปภาวรินทร์ วารีพัฒน์ ชื่อเล่นน้ำหนึ่ง อายุ 18 ปี เกิดเมื่อวันที่ 10 เดือนมิถุนายน 2550 ที่อยู่บ้านเลขที่ 41 หมู่ 3 บ้านสำราญ อำเภอตำบลท่าแค่อำเภอตระการพืชผล จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ ตอนนี้กำลังศึกษาในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 โครงการนักเรียนห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และเทคโนโลยีค่ะ โรงเรียนมัธยมตระการพืชผล อำเภอตระการพืชผล จังหวัดอุบลราชธานี เกรดเฉลี่ย4เทอมจะอยู่ที่ 3.87 ค่ะ วิชาที่ฉันชอบมากที่สุดที่เรียนมานะคะ ก็คือวิชาวิทยาศาสตร์ค่ะ แล้วก็สีที่ฉันชอบก็คือสีขาว สีฟ้า สีชมพูค่ะ และอาหารที่ชอบก็ได้แก่ส้มตำ หมูกระทะ ต้มยำ และสัตว์เลี้ยงที่ชอบก็คือน้องหมาค่ะ คติประจำใจในแต่ละวันที่ฉันใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ จงไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคและจงเผชิญกับสิ่งที่เป็นอุปสรรคให้ก้าวผ่านพ้นไปในแต่ละวันค่ะ ขอบคุณค่ะ